ทุกคนครับ คุณรู้จักเกมนี้หรือเปล่า Battle Cat นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นถ้ำ
คุณ เข้าเดี๋ยวนี้เขาแจกไปแพลตินัมด้วยนะครับคุณดูนะครับ
ระวังก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่หมายถึงทั่วๆไปนะ หน้าน้ำหน้าฝนเนี่ยเขาก็ไม่นิยมส่งเสริมให้ไปเที่ยวในถ้ำเพราะว่า
มีภารกิจ นี่ถ้าคุณไม่เชื่อดูได้เลย
คือน้ำมันก็จะไหลเข้าถ้ำนั่นแหละ
นี่เขาแจกนะครับนี่ครับแจก
นะครับจริงๆถ้ำมันเป็นโพรงเป็นอะไรนะ
คุณเดาว่าผมจะได้ตัวอะไรในนี้นะครับ
ธรรมชาติคือมันทางน้ำนะ มันไม่ได้มีใครไปขุดถ้ำนะ
ผมอยากได้ตัว
คือน้ำไหลกัดเซาะไปใต้ซอกหิน
ผมอยากได้ตัวนี้ แบบหนึ่งนะครับ
ไหลอยู่เรื่อย
ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้
นะครับ มันก็เป็นโพรงก็กลายเป็นถ้ำ
อยากได้มาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
หนึ่ง
หน้าน้ำ
สอง
น้ำก็จะไหลในทางน้ำของเขานี่แหละ
สาม
ก็คือผ่านถ้ำผ่านอะไรเหมือนที่เห็นนี่
พอปิดตาอยู่นะครับ
เหมือนในเรื่องราวของเด็กๆ13 คนใช่ไหมไปติดถ้ำ
ว้าว
น้ำนางนอนน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะเรื่องเดียวกันเลยนะครับ
งง
มันเป็นทางน้ำไง
งงมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
ครับ
ใครรู้ว่ามันโหดก็บอกโอ้ย ใครรู้ว่ามันโหด ก็บอกหน่อยนะครับ ผมไปหาข้อมูล บ๊ายบายและ นี่ครับก็ตัวนี้ ชื่อว่า Unit Strike REI นะครับ เก่งกับตัวลอย อึดกับตัวลอย damage มหาศาล slow เอ้ย ไม่ใช่ดิ หยุดศัตรู slow หรือเปล่าผมโจมตีเป็น area ดูท่าโจมตี
ได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย
เท่มาก
ว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ
เร็วๆดิจีเร็วๆโจมตีก็ประมาณนี้นะครับ นี่แหละบ๊ายบาย